สวัสดีครับผม พบกับผมอีกแล้วครับ นี่บรรยากาศหลังฝนตกยามเช้าๆนะครับ เอาบรรยากาศยามเช้าๆของสวนป่าไร่นานะครับ เป็นไร่นาหยอดผม ข้าวเหนียวดำนะครับ โอ้ มีวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์ก็ได้มาอัปเดตสวนป่าคือเก่านะครับ วันนี้บ่มีหยัง พาย่างเบิ่งนะครับ บรรยากาศ ฝนตกแรงนะครับ อำเภอวารินจังหวัดอุบลนี่แถวบ้านผม เมื่อคืนนี้ ครับ ทางใดบ่ทันได้ฝน ฝนบ่มีฝนก็แจ้งข่าวมาเลยครับพี่น้อง เป็นจั่งใดแหน่ฟ้า สถานการณ์ฟ้าฝนนี่ครับผม น้ำ มีน้ำเต็มไร่นาเลยนะครับ ครับ หลังจากฝนตกมาสองมื้อ บรรยากาศเสียงเขียดเสียงหยังฮ้องตอนเช้า โอ้ยครับ แดดบ่ออกครับมื้อนี้ครึ้มๆแต่เช้าเลย ครับ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งบรรยากาศครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับ ต้นไม้ก็เริ่มใหญ่นะครับ แตกยอดงามทุกต้น ครับ กันเก่า แตกยอดแตกลำต้น ครับ ครับ ยางนา อืมครับ ยางนาก็เริ่มสิใหญ่แล้วปีนี้ เพราะว่าผมปลูกได้ปีหนึ่ง ถูกฝนใหม่นี่ นี่ครับ เริ่มแตกยอดแตกใบมาแล้ว หลังจากปีที่แรกบ่มีใบนี่ใบใหม่ครับ ใหญ่เลย ทำฝ่ามือเลยครับ ได้ฝน เข้าหน้าฝนก็จั่งซี้แหละครับ ถ้าอยากปลูกป่านี่ ถ้าผู้ใดรู้นะครับ ใหญ่ไวเราก็ต้อง ต้นฝนนี่แหละครับ ให้หาไอ้ ปุ๋ยขี้วัวขี้ฝุ่นนี่ครับ ใส่ไว้ครับ ใส่เทื่อเดียวนะครับ ใส่ปีละเทื่อเท่านั้นแหละครับ เขาก็ใหญ่เอง เป็นต้นบักม่วงครับ ผมปลูกไว้แซมให้ป่า ครับ บรรยากาศ นี่ครับ เด้อเบิ่งข้าว อันนี้เป็นข้าวหอมสยาม หอมสยามผมนะครับ น้ำก็เต็มเลยครับ เป็นจั่งใดพี่น้องทางใดยังบ่ทันมีน้ำมีหยังก็แจ้งข่าวมาคอมเมนต์ได้นะครับ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ นี่เป็นจังหวัดอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบนะครับ บรรยากาศทุ่งนาก็เริ่มเขียวขจีแล้วครับ เพราะว่าเฮ็ดนาหว่านแถวนี้ นาหว่านตั้งแต่หว่านแล้งนะครับ อันนี้ก็ชุ่มฉ่ำนะครับ มาเบิ่ง แต่เห็นต้นไม้ที่ได้ฝนแล้วก็มีความชุ่มชื่นหัวใจนะครับ เห็นเขาได้ฝนมีความเขียวขึ้นมา มีการแตกยอดใหม่ คนปลูกต้นไม้ป่า คือคนที่รักต้นไม้ก็ยิ้มได้นะครับ มีความสุขนะครับ ครับ ครับ กล้วยก็เริ่มเขียวแล้วนะครับ หลังจากที่ขาดน้ำมาโดนนะครับ ผ่านแล้งมาได้นะครับ นี่เป็นกล้วยเตี้ยนะครับ กล้วยเตี้ยพระราชทานนะครับ กล้วยหรือว่ากล้วยพระเทพนะครับ ออก ออกเครือนะครับ กล้วยเตี้ยนะครับ เม็ดกว่าๆนะครับ กล้วยพระราชทาน หน่อนี่ครับมีหลายครับ แตก ผมพอบ่มีหม้องขยายแล้วนะครับ ถ้าผมมีหม้องขยายนี่ผมก็สิได้ไปขยายนะครับ ครับ นี่เป็นน้ำว้าครับ น้ำว้า เดี๋ยวมาเบิ่งต้นม่วงนะครับ นี่ต้นนี้ที่เป็นที่ที่ผมลงผมปรับใหม่นะครับ แล้วก็ผมได้เอาม่วงเบาครับมาปลูกไว้ก่อนนะครับ นี่ยังบ่ได้ลงหยังนะครับ นี่ครับม่วงเบาก็เริ่มติดทุกติดแล้วครับนี่ ต้นติดแล้วแตกยอดแล้วครับ หญ้าก็เริ่มเกิดแล้วนะครับ ผมก็สิได้หาหยังมาลงให้มันนะครับ มาเบิ่ง นี่เป็นต้นบักแอปเปิลสตาร์นะครับ หรือว่าบักยางต้นนะครับ อีสานเอิ้นบักยางต้น ก็น่าสิติดแล้วนะครับ เพราะว่าแตกยอดใหม่แล้ว นี่ครับ แตกยอดใหม่ทุกต้นนะครับ ม่วงเบา เพราะว่ายอดคือบ่คือกัน <laughs> ผมก็บ่รู้คือกันนะ แตกยอดครับ ดูน้ำในสระนะครับ ก็ยังประมาณครึ่งสระนะครับ คือว่าตกไปเรื่อยๆ คิดว่าสิเต็มสระนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปบ่ให้ยาวแรงนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ เอาบรรยากาศหลังฝนตกช่วงเช้านะครับ บรรยากาศทุ่งนาเขียวขจีนะครับ มาฝากพี่น้อง ถ้าผู้ใดทางใดยังบ่ทันได้น้ำฝนหรือน้ำฝนหลายแล้ว น้ำท่วมคันแท้ค่ะ แจ้งข่าวมาได้นะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม ครับผม คลิปนี้ผมก็ขอจบส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจสำหรับคนที่มักปลูกต้นไม้ มักธรรมชาติคือผมนะครับ ครับ สุดท้ายนี้กล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ